เอ้ยเราเป็นเด็กติดเกมหรือเปล่า ไร้สาระไปวันๆ ทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนอย่างงู้นอย่างนี้ แป้ง zbing ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์สายเกมค่ะ ตอนนี้นะคะมีคน subscribe แป้งอยู่ประมาณ ห้า ล้านกว่าคนค่ะ น้องๆที่มาติดตามแป้งนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเด็กๆค่ะ ตั้งแต่วัยประถม มัธยม มหาลัยก็มี จะมีวัยรุ่นบ้าง มีผู้ใหญ่บ้าง เพราะว่าแป้งก็เคยเจอว่า เออ ผู้ใหญ่มาบอกว่า คุณพ่อชอบดูมากเลย
เฮ้ย ไอ้หนุ่มนั่นมันใครเนี่ยฮะ เราต้องการผู้หญิงสาวมากกว่า ผู้หญิงสาวเหรอ ไม่มีหรอก มีแต่ล่ำล่ำอืมแมนแมนอยู่แล้ว แมนแมนเตะบอล
เรารักการเล่นเกม แป้งรักมันมาก เราอยากจะให้มันอยู่กับเราไปตลอด เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราผูกพันกับเกมมามากๆ รู้สึกว่าเกมมันเหมือนเป็นเพื่อนเราเลย
เราจะพาเพื่อนๆไปสู่อิสรภาพ
คำว่าเด็กติดเกมเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรกับตัวเราเลย ก็แค่ผู้ใหญ่ว่าเราว่าเราติดเกม แต่ก่อนนะคะแป้งก็เป็นเด็กติดเกมโดนแม่บ่นโดนดึงปลั๊กคอมด้วยซ้ำ
ถ้าอย่างนั้น ข้าก็จะฆ่าเจ้าก่อน
แต่พอเรามามองตัวเองดีๆแล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงมองเราแบบนั้น
แล้วเจ้าจะฆ่าพวกนั้นนะสิ
อาจจะเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่าที่ไม่ยอมรักษาหน้าที่ของตัวเอง ไม่ยอมรักษาเวลา
รู้สึกยิ่งลึกมันยิ่งหนาวนะเนี่ย นอกจากความหนาวแล้วก็ยังมี
ตัวเลขมันไม่ใช่สิ่งสำคัญ นักแคสเกมอะค่ะ มันไม่ได้มีอันดับเลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำงานไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าผู้ชมพอใจคนไหน เขารักคนไหนสนใจคนไหน เขาก็จะยกให้คนนั้นเป็นอันดับหนึ่ง การที่แป้งมาเป็นยูทูบเบอร์สายเกมอะค่ะ แต่ก่อนแป้งไม่ใช่คนพูดเก่งแบบนี้ แต่ว่าเกมมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองได้ สามารถสอนภาษาเราได้ เพราะว่าเกมสมัยนี้ก็มีแต่ภาษาอังกฤษถูกไหมคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยที่เล่นเกมเนี่ยอาจจะได้คำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นน้อยหรือว่ามากแค่ไหนก็แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยน้องๆก็ได้ค้นหาได้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และจุดนี้ค่ะ แป้งมองว่าจริงๆแล้วเกมมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลยค่ะ